อะไรวะเนี่ย มีสามตัวให้กูเลือกว่ะ ลูโฟ โลคูกูเลือกเลยกัน หลังจากที่ผมได้เลือกตัวละครแรกของผมมานะครับ ผมได้เลือกมาเป็นตัวละครที่ชื่อว่าโลคูนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นคนข้างหลังผมนะครับ เฮ้ย พวกมึงเลือกตัวอะไรกันมาวะ
ผมเลือก อิจิกะมาครับ
ส่วนผม ลูโฟครับ
ซึ่งไอเด็กข้างไข่ของผมเนี่ยจะเป็นเพื่อนในการร่วมเดินทางของผมในครั้งนี้นะครับ และทุกคนที่หลงกดเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าผมเป็นใคร สวัสดีครับ ผู้สูงอายุทุกท่านที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ พวกผม tourlaabloveroblox นะครับ เราทั้งสามคนนะครับ จะมาเริ่มต้นในการเล่น map Anime Vanguards โดยการจากเด็กกระโปงง่อยๆ ไปเป็นคนโหดๆเลยนะครับ และผมโด
ผมภูมิ
ผมตุน
จะเป็นไง เราไปดูเลยครับ เราจะไปไหนกันดีเพื่อน
ไปสุ่มตัวไงเพื่อนตามเรามา
ได้เลยเพื่อน
เราไปหาสุ่มตัวโหดดีกว่าปะโหดๆแล้วเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่เพื่อนเพื่อน
แบบ อยากได้แบบ
แบบ
นี่ใช่ไหม
ตัว secret มาเลยอ่ะ ตัว secret มันอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร คือคือมึงพากูมาผิดทางใช่ไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้คือจุดเกิด <laughs> ขอโทษเหรอเพื่อนไม่ได้ตั้งใจว่ะ
เนี่ยเรายืนแบบราชา
ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ย เชี่ย มิสเตอร์ซาตาน
ตอนนี้มีตัวที่ชื่อว่าเซเบอร์ แจ็คโอ กับชาอินนะฮะ
โทษทีว่าเราจะได้ตัวอะไรครับ
โดครับ โดอยากได้อะไร
ผมอยากได้ชาอินครับ เพราะว่า
พงเท่ระเบิด
เฮ้ย อันนี้มีข้างหลังนี่คือตัวอะไรครับเนี่ย ข้างหลังที่เป็นดำๆ
อันนี้น่าจะ secret น่าจะ secret นะ
เอางี้นะครับ เดี๋ยวกูจะเริ่มเปิดประเดิมก่อนเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน
นะครับ
ตัวที่สอง เฮ้ย ไอ้โล้นหัวเขียวนี่ใครครับเนี่ย แต่เราจะไม่สนใจครับ เราเอาแค่มิติ เฮ้ย
เปลวไฟสีดำจะไม่ดับลงจนกว่าจะเผามอดไหม้หมดทุกสิ่ง
กูได้อิโตชิว่ะ อันนี้คือใครเนี่ย อิทาจิเหรอ แต่เราไม่สนใจนะครับเราจะสนใจแค่
เดี๋ยว
mythic นะครับ ผมจะสุ่มจนกว่าจะเพชรหมดตัวนะครับ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้หน้า summon เนี่ยไม่ไม่ได้ดิมันดูรกตรงนี้ก็ได้
หมุนนานแปลกๆนะเก๊ อุ้ยได้ชาอิน ครับผมได้ผมได้ตัว
เรียบร้อยนานแปลก
mythic แล้วครับ เป็นตัวที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยนะครับ ผมได้ชาอินแล้วนะครับทุกคน โอ้โห
เอม
ชิลแล้วเว้ย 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 ไม่ต้องสุ่มต่อแล้ว
คือเรา
คือผมมี mythic แล้วไง คือผมไม่ต้องสุ่มต่อแล้ว คือชิลละ หลังจากที่ผมได้สุ่มตัวมาครับ จากที่ทุกคนเห็น ผมก็ได้ตัว mythic มาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือชาอินนะครับ แล้วผมก็ได้ตัวมาอีกสองตัวนะครับ ก็คือสปีดบากอนนะครับ ดูเหมือนจะเป็นตัวเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัวคิซารุนะครับ แล้วเราจะไปดูไอเด็กข้างไข่ของผมทั้งสองคนนะครับว่าเขาได้ตัวอะไรกันบ้าง เฮ้ย มึงนายได้ตัวอะไรกันบ้างวะ
เราได้โกคูแบ็ก คิซารุ แล้วก็สปีดวากอนว่ะ
เชี่ยแล้วนายล่ะเพื่อน
เราได้ตัวหัวโอ่งมาแล้วก็สปีดวากอนแล้วก็คิรัวมัน
เฮ้ย นายก็ได้ตัว mythic เหมือนเราเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะ
คือแบบเราไม่
แล้วพวกเราพร้อมที่จะไปผจญภัยกันแล้ว ไปกันเลยครับ ครับผมครับครับครับ
มันถึงเวลาที่เราต้องออกมาผจญภัยแล้วล่ะ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของพวกเรา
คุณช่วยพาผมไปทีครับ
ตามมา
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยเงียบ นี่คือผมต้องเริ่มจากอะไรครับ
วางตัวตัง
นี่ไง
ผมวางไว้ละ เพื่อนๆไม่วางกันเหรอครับ
อันนี้คืออะไร Unit Passive
เออวางตัวตังเพิ่มดีกว่า
ทุกคนดู ดูหน้าพวกนี้ไว้นะครับ พวกนี้จะโดนผมกระทืบในหลังจากนี้นะครับ ดูหน้าของมันไว้ดี
เฮ้ยเวอร์
ในระหว่างที่เขากำลัง ต่อสู้นะครับ ผมก็ได้วางตัวละครฟาร์มตังนะครับ แล้วก็เดินวนไปวนมาครับ เพื่อไปอัพตัวละครวางตัวละครต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันบ้านนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ได้มีตัวหลุดขึ้นมานะครับ ผมก็เลยได้วางคิสรูเพื่อป้องกันด้านหลังนะครับ มาครับ พวกมึงออกไปเว้ย เดี๋ยวเวลา นี่คือ
อี
ชาอินเว้ย
พวกนายมี mythic ใช้กัน
จริงๆคือแบบไม่ต้องมีสองตัวนี้จริงๆแบบแค่ตัวผมตัวเดียวมันก็ชิวแล้ว จริงๆเหรอครับจริงๆสองตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้เว้ย คือแบบแค่ผมคนเดียวมันแบบมันชิวมันไหวชิวอะครับ คือแบบคือผมก็โหดอะคือไม่ต้องมีสองสองตัวนี้มันก็ได้อะคือมัน คือผมคนเดียวก็เหลือเฟือครับทุกคน อันนี้ไม่ได้โม้นะครับพูดจริงนะครับ นะครับผมจะอัปเกรดให้ดูนะครับ นี่นี่คือเปลี่ยนท่านะครับ นี่มันเป็นการเป็นการแบบที่เอาที่เอาดาบที่ลงไปลงพื้นนะครับ นี่เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แอน กำแพงสายอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับโอ้โห นี่นะครับทุกคนผมตอนนี้ผมเริ่มมีทุนในการ อัพตัวละครในการวางตัวละครแล้วนะครับ ผมจะมาลองอัพชาอินตันดูนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อัพห้าพัน และขั้นนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนท่านะครับ Sword of Light โอ้โหแค่ชื่อก็โหดแล้วเดี๋ยวผมลองดูเลยนะครับ หูเอลอีก้างหูยนี่ครับเป็นการถือดาบแล้วก็ฟาดนะครับอื้อหือขั้นสุดท้าย เก้าพัน ครับ damage หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ ใช้ได้ครับเนี่ย คุณคิดไงกับตัวละครผมครับ เชี่ยมีใครคุยกับกูเลยแม่ง
เท่ก็ได้เท่ก็ได้
ไม่เหรอ
เท่ครับเท่ครับเท่ครับ
อันนี้คือพวกเราถึงเวฟสิบห้านะครับเวฟสิบห้ามันจะมีอะไรไหมเพื่อน
น่าจะมีบอสนะเพื่อนตามเกม Tower Defense ทั่วไป
จริงๆอ่ะคือแค่พวกเราก็ไหวชิวแล้วนะจริงๆอ่ะ ก็คือ แค่นี้ก็ชิวแล้วคือแบบชนะได้ง่ายๆเลย เอ้า
จริงครับจริงนี่ไงบอสมาละ
เนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือจบแล้วเหรอ โอ้โหมันไม่บอสมันก็จอกจังอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การที่เราได้มาผจญภัยในด่านต่างๆนะครับ ซึ่งนี่คือ อี พี แรกของพวกเรานะครับซึ่งแสดงว่าเราจะมี อี พี อื่น กันอีกนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปครับบ๊ายบาย